นี่
ซ้ายกลับเลย
ไปแล้ว โอ้โห ว่าลำบากกระเป๋าว่ะพี่ผมว่าลำบากกระเป๋าที่เขาถือนะ ลำบากกระเป๋าแน่
กระเป๋าใช่ไหม
กระเป๋าเป็นภาระตอนนี้ ไปแล้วครับ นี่มันยางจะอ่อนๆด้วยนะครับ เพราะรถเราจอดอย่างเดียว
โอ้แต่สียังแจ่มอยู่เลยนะดูไกลๆ
สีสวย มานะครับ
ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้เหลือขนาดไหนเธอ
เหลือคันนี้ค่ะ 5,800
ไป 5,800ก่อนนะครับก่อนจะ บิวนะครับใครจะมาเอาก็มาเอาครับเดี๋ยวจะบิวแล้วนะครับถ้าไม่มาเอาปุ๊บเดี๋ยวเจอกัน ราคาเฉียดหมื่นแน่ นี่นะครับก่อนจะบิวเครื่องนี้เครื่องดีเครื่องเดิมเลยคันนี้ก็เดิมๆเลยนะครับใครสนใจก็มีโอกุญแจยังคาอยู่เลย ไปแล้ว 1 คันนะครับก็เดี๋ยวรอชมนะจะมีคันใหม่ไหม นี่ไปแล้วลูกค้านะครับไปแล้วเดี๋ยวไปทานข้าวดีกว่า ไปใครจะมาดูรถก็มาดูได้นะครับหน้าร้านวันนี้